รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ฉบับปี หกสิบ ที่มามีปัญหา ทีนี้เนื้อในของรัฐธรรมนูญเองเนี่ยผมเองก็ไม่ยอมรับ ในรายละเอียดนั้นนะนอกจากที่มาแล้วในเนื้อหาของรัฐธรรมนูญเองเนี่ย ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเพียงพอ ก็เลยนำไปสู่ปัญหาใหม่ตามมาก็คือวิกฤตรัฐธรรมนูญ เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันและหลายฉบับของประเทศนะครับ ที่มาเนี่ยมาจากการยึดอำนาจนะครับมันมาจากการยึดอำนาจและมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญ แล้วอย่างฉบับนี้ก็เป็นสสรนะครับ พอร่างขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับแม้จะมีการทำประชามติ แต่ว่าความไม่เห็นด้วยของประชาชนจะเป็นส่วนมากพอเห็นว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการยึดอำนาจมาจากทหาร ที่ต่อมาก็คือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ มีบทเฉพาะกาล และบทเฉพาะกาลเนี่ยมีลักษณะเป็นพิเศษมาก เช่นที่มาของวุฒิสมาชิก มาจากการแต่งตั้งอำนาจที่ไม่เคยมีมาก่อนก็คือสามารถมาเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีได้ด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะมาจากสภาที่มาจากประชาชน ดังนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วที่มาก็ดีนะครับ เนื้อหาของรัฐธรรมนูญก็ดี แล้วก็รวมทั้งบทเฉพาะกาลที่มีเป็นพิเศษให้อำนาจพิเศษกับวุฒิสภาเนี่ยนะครับวุฒิสมาชิกเนี่ย ไม่ไม่เป็นที่พึงประสงค์แน่ๆ ความไม่เป็นประชาธิปไตยที่มาก็ดีอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เลยเป็นเหตุทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เป็นที่ยอมรับ พอไม่เป็นที่ยอมรับก็มีความพยายามที่จะแก้นะครับ จะแก้เพราะนี้ โดยอำนาจเนี่ยแก้ไม่ได้ เพราะว่ามีการเขียนล็อกเอาไว้ว่าผมเคยเรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเจ็ดดาวค่ายกลเจ็ดดาว หมายความว่าคุณต้องฝ่าด่านถึงเจ็ดด่าน ไม่สามารถจะแก้ได้เลย ดังนั้นเนี่ยพอแก้ไม่ได้เนี่ยมันก็มีแรงกดดันต่อตัวมันเอง นะครับ ก็เลยนำไปสู่ปัญหาใหม่ตามมาก็คือวิกฤตรัฐธรรมนูญ ความพยายามที่จะแก้ ความพยายามที่จะไม่แก้มันยันกัน ก็เป็นปัญหามากครับ เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่ การปกครองประชาชนที่มาก็ควรจะมาจากประชาชน เพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ ดังนั้นอำนาจเป็นของประชาชนแล้วประชาชนเนี่ยเห็นควรที่จะแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งด้วยตัวเขาเอง ยกร่างกฎหมายรวมนะครับ เพื่อมาบังคับใช้เพื่อมาดำเนินการในการดูแลประเทศเนี่ยด้วยตัวเขาเอง ให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือว่ามีการแก้ไข แล้วก็โดยให้มีสสรนะครับ หมายความว่าผู้ที่ยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่ ที่เป็นคณะกรรมการที่ตั้งมาโดยรัฐบาลทหาร แต่สสรนี่เป็นสภา ไม่ใช่เป็นกรรมการ ไม่ใช่เป็นบุคคล ยี่สิบสามสิบ คนแล้ว แต่นี่เป็นสภาที่มาของสภานั้นเนี่ยมาจากประชาชน เป็นสภาของประชาชนมาออกกฎหมายบังคับใช้กับประชาชนเป็นกฎหมายแม่ก็ถูกต้องแล้ว ดังนั้นเนี่ยที่มาของสสรจะเป็นหลักการที่ดีที่สุดที่เป็นที่ยอมรับได้ เพราะว่ามาจากประชาชนนั่นเองนะเป็นสภามาจากประชาชนครับ ซึ่งพอออกมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนเขียน นะครับ ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกเป็นเจ้าของเนี่ยมันมี แล้วความเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยความรักในรัฐธรรมนูญ การเชื่อฟังในรัฐธรรมนูญที่ใช้บังคับเนี่ยเพราะร่างมาด้วยตัวเอง ก็ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ เป็นของประชาชนนะครับ โดยประชาชนก็คือร่างมาโดยประชาชน และเพื่อประชาชนนะครับ อีกเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องการกระจายอำนาจ แปลกประหลาดมากที่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้คำว่ากระจายอำนาจแม้แต่คำเดียวก็ไม่มี การพัฒนาทางการเมืองเนี่ยมันต้องพัฒนาจากฐานมาก่อน การกระจายอำนาจมันจะเป็นเรื่องของการเป็นประชาธิปไตยโดยแท้ที่ต้องกลับไปยังรากเดิม นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นว่าการกระจายอำนาจเนี่ยจะจะเป็นทางออกที่สำคัญนะครับ ระบบประชาธิปไตยของเราอำนาจอยู่ที่ประชาชนเป็นของปวงชนชาวไทย แต่ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราเอาอำนาจเข้ามาแล้วถือครองเสียเอง ถ้าท้องถิ่นเนี่ยไม่มีประชาธิปไตย ประชาธิปไตยส่วนใหญ่ก็มีไม่ได้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีความมีความเหลื่อมล้ำ มันมีองค์กรปกครองท้องถิ่นบางบางองค์กรที่มีรายได้จากภาษีเยอะมาก เพราะเป็นชุมชนใหญ่ แต่ในขณะที่อบตบางแห่งเนี่ยคือตั้งกันมาตอนนั้นเนี่ยแค่งบจะให้เจ้าหน้าที่ของตัวเอง ไม่ต้องไปพูดถึงการบริการประชาชน งบลงทุนไม่ต้องพูด ไม่มี พรรคชาติไทยพัฒนาก็เลยนอกจากจะเน้นเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญโดยการให้มีการกระจายอำนาจ อย่างแท้จริงแล้วเนี่ยในท้องถิ่นเองเนี่ยเราก็มีงบประมาณประมาณสิบล้านนะครับสิบล้านเนี่ยเป็นงบลงทุน เอาไปลงทุนเลย อาจจะไปลงทุนเรื่องภาคเกษตร อาจจะเอาไปลงทุนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ในหมู่บ้านนะครับ ไปสร้างรายได้ขึ้นมา เพื่อให้เขาลืมตาอ้าปากได้ แล้วตอนหลังเนี่ยเราก็ไม่ต้องส่งเงินไปช่วยอีกดังนั้นเรามีนโยบายสองเรื่อง เรื่องการกระจายอำนาจคือหนึ่ง แก้รัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็แก้กฎหมายว่าด้วยเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยนะครับ ให้ให้มีการกระจายอำนาจที่แท้จริง ไม่ใช่เป็นอยู่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ อันที่สองก็คือว่าเรามีการสนับสนุน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ มีลักษณะที่ว่าช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยนะครับ เรามีเงินลงทุนให้ มีงบลงทุนให้ ก็จะเป็นนโยบายทั้งเรื่องเชิงโครงสร้าง แล้วเรื่องเชิงปฏิบัติว่าด้วยเรื่องการกระจายอำนาจครับ